สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ มือเดียวป้ายแดง แรก ๆ ในเล่มกับ Honda HRV 1.8 ตัว EL Auto ปี 2016 ไมล์100,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ สภาพนางฟ้าสุดๆ รถมันขับดี ปีใหม่ๆ แบบนี้ต้องรีบจัดครับ ออกรถเพียง0 บาทเท่านั้นเองจัดไฟแนนซ์เบาๆ ผ่อนสบายๆครับ ที่นี่นะครับ ศูนย์รวมรถที่ต้องบอกว่าคัดสรรรถบ้านแท้ๆ ขอเฉพาะมือเดียวป้ายแดงครับ ที่นี่จะไม่เอารถ 2 มือ 3 มือ 4 มือมาเลยครับ จะเน้นรถสวย แต่ที่สำคัญครับ ราคาไม่ได้แรงเลยนะครับ ที่อื่นขายกันอยู่ 500,000 กลางๆ หรือว่า 500,000 ปลายๆแต่ที่นี่ครับได้ตัว EL ด้วย แล้วก็สภาพมือเดียวป้ายแดงแบบนี้จัดในราคา 519,000 บาทครับเพื่อนๆ 519,000 บาทครับ ซื้อสดต่อรองกันได้ครับเพื่อนๆ จัดไฟแนนซ์ออกง่ายๆ ที่นี่ดูแลทุกเคสไม่ว่าจะเป็นติดแบ็คลิสต์หรือไม่ติดอย่างไร ดูแลให้ออกรถได้ทั้งหมดเลย ใครสนใจนะครับ รถดีๆ แบบนี้จอดอยู่ลาดพร้าว 71 ครับ โอ้โหเฮียคิวเขาคัดสรรรถมาให้แล้วนะครับ โอ้โหครับ วันนี้จัดไป เราให้ดูรอบๆคันเสร็จแล้วเรามาดูภายในกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้สีขาวยอดนิยมแม็กสวยๆ ตัว EL ไม่ต้องพูดเลยครับว่ามันสวยขนาดไหน ลงตัวทุกรายละเอียด ภายในนะครับนี่ครับคือความเป็นมือแรก มือเดียวป้ายแดงมันสวยจริง ๆ ครับ โอ้โหครับสภาพนี่ต้องบอกว่า 90 บวก ใครสนใจรถสมรรถนะดีประหยัดน้ำมัน ซื้อง่ายขายคล่องราคาไม่ตกกับคันนี้เลยนะฮะต้องบอกว่าพิเศษสุดเลยนะครับกับคันนี้ใครสนใจออกรถง่ายๆนะครับหรือว่าดูแลด้วยมาตรฐานมีบริการดูแลหลังการขายรับประกันต่างๆเนี่ยมีให้นะฮะจัดส่งรถทั่วประเทศขับรถไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านเลยทีเดียว ใครด่วนๆเลยครับ จองเพียง 1,000 บาทเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ คันนี้ต้องรีบแล้วครับผม ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลสามารถวิดีโอคอลได้นะหรือว่านัดหมายมาดูรถที่ลาดพร้าวได้เช่นเดียวกัน ที่นี่นะครับต้องบอกว่าลูกค้านี่เข้าออกเป็นว่าเล่นเลยนะฮะนึกว่าเซเว่นอีเลฟเว่นแต่ไม่ใช่นะครับ เป็นร้านรถมือสองที่ได้คุณภาพอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจครับ ใครมีงบประมาณประมาณนี้ หรือใครอยากจะจัดไฟแนนซ์ในรถ segment ราคาแบบนี้ต้องรีบแล้วกันครับ โทรมาก่อนครับ 0885845375 นะครับด่วนๆ